สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากินแกงหอยด้วยกันครับผม แล้วก็มีซุปหน่อไม้ด้วยนะครับ โอ้โหวันนี้จัดอาหารบ้านๆนะครับ
อืม
มาชวนผู้ชมกินข้าวด้วยกันนะครับผม
ของแซ่บอีกแล้ว
แกงหอยวันนี้นะครับข้นโอโล
ข้นจริงๆอ่ะ
ข้นไม่มีน้ำเลย
ดูสีเดี๋ยวโห
เอาแบบเข้มข้นเลยคุณผู้ชม
แบบเหมือนโคลน
แต่รับรองว่า
เนี่ย
ล้ำขนาดนะครับผม
แต่
อืมมาเลยครับ
ก็เค็มเองเลย ชิมก่อน
เพราะผมชิมแล้ว อืม
อุ้ย
อืม
เด็ด ถึงจะไม่มีน้ำให้จิ้มนะแต่ดูดกับหอยอ่ะคือแบบสุดยอดเลยอร่อยเลย
ไม่ต้องจิ้มเพราะมันติดมาแล้ว อือหือ ล้ำแต่แต่
เดี๋ยวแต่ดูกันเนาะ
อืม อืม นนเจอหอยแล้วไม่ค่อยกินเลยเหรอคุณผู้ชม กินแต่หอย
ดีละไว้ตรงนี้
ซุปหน่อไม้อาจจะไม่แตะ
กินอยู่
อือหือ
กินข้าวมั่ง
นะ
กินข้าวมั่ง
อ๋อถูกใจหอย อร่อย แซ่บบอ ซิมดู ซิมเบิง มาได้คุณผู้ชม อืม อือหือ
ซุปบักมี่ เออซุปบักมี่
อะไรมันบี
ซุปบักมี่เนี่ย ซุปหน่อไม้นั่นแหละ งงงง
อืม อืม ไม่มีน้ำจริงด้วย มันแห้ง เอ้ย มัน มันข้นมาเลยคุณผู้ชม ยายเขาแกงแบบอร่อยมากเจ้าเนี่ย ผมชอบ
นี่แหละแกงหอยต้องแบบนี้
บางวันเขาก็ผัด บางวันเขาก็ผัด บางวันเขาแกงข้นแบบนี้ นั่น
มันตึก
ไปดูเลยอย่างมะ ฮะ ไปกินหอยอะไรมาก่อนหรอเปล่า
อืม มามามา
หอยจูบเลยจุดไม่ขึ้นเลย ไปกินหอยอะไรมาไม่รู้
มันติดฝา
อืม
อืมคือแล้ว
หมดแรงอ่ะ
อื้อหือ
ลำบ่
อร่อยมาก
ลำมาก แซ่บ
น้ำมะข้นอ่ะ
เหมือนหอยอยู่ในโคลนอ่ะ
เหมือนเลยอ่ะเจอแกะถุงออกมาเหมือนเป๊ะเลย
ไม่มีกลิ่นโคลนไม่มีกลิ่นคาว เขาทำมาสะอาดแล้วก็รสชาติอร่อย
พี่เกมเคยดูดแบบนี้ไหม ดูดแล้วมันลงไปเลยอ่ะแบบวบลงไปเลยอ่ะ
ไม่เคยไม่เคยโง่ขนาดนั้น
ผมเคยนะ
ฮะ
ดูดดูดกินข้าวแล้วดูหนังไงอย่างเงี้ย เราเพลินอ่ะ
ไปทั้งลูกเลย
ไปทั้งลูกเลย
โอ้ดีนะมีชีวิตอยู่เออไม่น่าจะมีชีวิตรอดมาได้นะคุณผู้ชมเนาะ
เกือบสำลัก
เออ
<laughs> เดี๋ยวเพลินเดี๋ยวเพลินเวลากินหอยจุ๊บ
หอยติดคอแย่เลย อืม ไม่เคยเจอเจ้าไหนอะไรกว่านี้แล้ว อืม อืม
เป็นไง
อืม
แซ่บ นี่อร่อยไม่แพ้กัน
อืมไม่ได้ของมาก อืม อืม
พี่เกมดูอินมากเลย ไม่ได้ไม่ค่อยดูดแค่ปากกระตุกทั้งตัว
อ้าว อยากให้ยายเขาผัดเผ็ดปลาไหลให้กินนะ
โอ้โห
มีนะ
ผมว่าน่าจะสุดยอดนะ
มีเด้อ มีผัดเผ็ดกบผัดเผ็ดปลาไหล
ปลาไหล
มีหมดเลย
ต้องลองปลาไหล
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอต่อไป
อืม พอดูแล้วผมว่าเขาต้องทำกับข้าวแบบพวกของป่าอร่อยแน่
อร่อยทุกเมนู
แบบเนี้ยแน่นอนเลย
แน่นอน วันนี้ดูดง่ายนะรุดเอาง่าย
อื้อหือ เริ่มเห็นน้ำแล้ว
อืมได้จิ้มแล้ว อืม
ต้องมียั้ง
ระวังตาเหลือก มันกินหมดอ่ะคุณผู้ชม มันไม่เลือกกินเลยนะ อืม
อือหือ โอ้เกลี้ยง
อยู่กับเราได้อย่างเงี้ย
อืม หมดแรงแล้วอะ
ไม่กลิ่นมะกรูดด้วย
ผมไม่ได้กิน อืม
เข้าปอๆเลยปะ
เอาเบิด
อยากลองกินเห็ดตาโล่อะ เห็ดจมูกหมูเห็ดตาโล่เนี่ย
เห็ดจมูกหมู
อืม
บ้านเราไม่มีอ่ะ
นั่นแหละ อยากลองชิมอ่ะ
แถวอีสานหรือว่าแถวใกล้ๆลาวอาจจะมีนะ
ใช่
บนดอยสูงนี้
อยู่ทางอีสานนู่น
นะ
อืมบ้านเราไม่มี ระวังน็อก
กดออก
ระวังน็อก อืม ฮะ เอาหมาใกล้เหมือนกัน อืมเอาลูก
โอ้โห นี่มาอาจแย่งคามือเลยนะ
อืม มันชอบกินอ่ะฮะ หน่อไม้มันทำไมชอบกินอ่ะ
แต่เผ็ดมันก็ไม่กินนะผมสังเกตอะ
เหรอ
บางอย่างเผ็ดๆเราเอาให้มันไม่กินนะ
แต่วันนี้มันกินกินซุปหน่อไม้นะ
พอดีอะคือมันไม่เผ็ดมาก
อืม ล้ำแต่ล้ำว่ะ
นั่งดูดได้จนหมดลมอะ แบบเนี้ย มาแล้ว อ้าว ถึงกันถอนหายใจเลยเหรอ อื้อหือ
จะไปกินก็เข้าในมื้อต่อไป วันนี้ก็ชวนผู้ชมไปกินข้าวด้วยกันกับข้าวของเรา วันนี้อร่อยมากนะครับผมแซ่บมากนะครับสำหรับแกงหอยแล้วก็ซุปหน่อไม้นะครับผม
เด็ดไม่แพ้กัน
ข้าวหมดไปเรียบร้อยครับผมเอาไว้เพียงนี้ก่อนนะครับผมพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ